ครับการทำงานของสภาเด็กและเยาวชน ถือว่าเป็นองค์กรหนึ่งที่มีการขับเคลื่อนสอดประสานระหว่างเยาวชนคนรุ่นใหม่กับผู้ใหญ่ที่มีประสบการณ์สอดประสานให้เป็นหนึ่งเดียว จะมีกระบวนการทำงานเช่นไร ติดตามได้จากรายละเอียดครับ สภาเด็กและเยาวชนก่อตั้งขึ้นในวันที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ตามพระราชบัญญัติส่งเสริมการพัฒนาเด็กและเยาวชนแห่งชาติพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ เพื่อเป็นกลไกสำคัญในการพัฒนาแก้ไขปัญหา และร่วมกำหนดนโยบายด้านเด็กและเยาวชน รวมทั้งการส่งเสริมสนับสนุนการมีส่วนร่วมของประชาชน ในการส่งเสริมและพัฒนาเด็กและเยาวชน ได้มีการปรับโครงสร้างให้สภาเด็กและเยาวชนมีการจัดตั้ง ห้า ระดับ ได้แก่ ระดับตำบล ระดับเทศบาล ระดับอำเภอ ระดับเขต ระดับจังหวัด สภาเด็กและเยาวชนกรุงเทพมหานคร และระดับชาติ รวมทั้งสิ้น แปดพันเจ็ดร้อยแปดสิบ แห่ง นอกจากสภาเด็กและเยาวชนแล้วในแต่ละโรงเรียน ยังมีองค์กรที่ทำหน้าที่เป็นกระบอกเสียงให้แก่นักเรียนอย่างสภานักเรียน
พมนี่ก็จะคิดว่าไปที่สภานักเรียนกับสภาเยาวชนนะครับเราฝันไปไกลถึงว่าถ้า เราสามารถเข้าถึงสภาเยาวชนได้ทุกตำบลแล้วก็มีเทคนิคในการสื่อสารที่ไม่บิดเบือนข้อเท็จจริงนะครับให้ความจริงแล้วก็ เข้าถึงรับรู้แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงได้ดีเนี่ยผมเชื่อว่าการพัฒนาประเทศจะมาจากระดับล่างแล้วก็เป็นไปในมิติบวกนะครับแล้วก็ลดความขัดแย้งและประเทศไทยจะเดินไปด้วยกันหมด ผมเชื่อว่าในหลายจังหวัดนะครับเมื่อมีความพร้อมนะครับทั้งในมิติของโค้ชนะครับซึ่งให้ความรู้ให้ทักษะเนี่ยแล้วก็องค์ประกอบของท้องถิ่นนะครับแล้วก็ผู้สนับสนุนภาคประชาชนภาคเอกชนถ้าเผื่อทำให้ตรงนี้สำเร็จเนี่ยผมจะคิดว่าเป็นโมเดลที่สามารถทำไปได้ทุกจังหวัดแล้วก็แพร่ขยายไปได้มากขึ้นครับ
เด็กและเยาวชนไม่ว่าอายุเท่าไหร่เขาคือกำลังสำคัญของสังคมและประเทศ การที่เขาเกิดมาทีหลังไม่ได้หมายความว่าความรู้ความสามารถของเขาจะด้อยกว่าผู้ใหญ่เสมอไป หากพิจารณาด้วยตรรกะปราศจากอคติ จะพบว่าเด็กและเยาวชนมีศักยภาพและแนวคิดมากพอที่จะผลักดันสังคมได้ด้วยยุคโลกาภิวัตน์ที่องค์ความรู้ต่างๆสามารถหาได้ง่ายและเร็ว ยิ่งไปกว่านั้น พวกเขายังรู้จักการคัดกรองข้อมูล มีการตั้งคำถามว่าข้อมูลที่ได้มามีความน่าเชื่อถือแค่ไหนทำให้ทักษะด้านต่างๆของเยาวชนในปัจจุบันก้าวกระโดดอย่างมีประสิทธิภาพ เข้าใจโครงสร้างสังคมในมิติต่างๆ จนพวกเขาสามารถวิเคราะห์ได้ว่าปัญหาของสังคมในประเด็นที่เขาจะพูดคืออะไร ต้นตอมาจากไหน แนวคิดของหลายคนถูกนำเสนอในวงเสวนาระดับนานาชาติ ผู้ใหญ่ไม่จำเป็นต้องตีกรอบ ขอเพียงให้พื้นที่ให้พวกเขาได้พูดนำเสนอแนวทางการพัฒนาและแก้ปัญหาสังคม หากมีมุมมองหรือองค์ความรู้ที่เห็นว่าเป็นประโยชน์ ก็นำมาขยายผลด้วยกัน หากปิดกั้นด้วยแนวคิดว่าเด็กอย่างเธอจะไปรู้อะไร เรื่องนี้มันเป็นเรื่องของผู้ใหญ่ ถ้าผู้มีอำนาจยังมองเด็กว่าเป็นเครื่องมือ บริหารทรัพยากรบุคคลอย่างผิดวิธีเช่นนี้แล้ว การพัฒนาทรัพยากรบุคคลในกลุ่มที่เราเรียกว่าเด็กและเยาวชนคงเป็นไปได้ยาก หากเราขีดเส้นด้วยช่วงวัยด้วยความแตกต่าง
สำหรับผมเหรอครับผมคิดว่าหนึ่งเราต้องเข้าไปให้เขารู้จักเราว่าสภาเด็กคืออะไรมาทำหน้าที่อะไรครับถ้าเขาเข้าใจว่าสภาเด็กมาทำหน้าที่เกี่ยวกับเด็กและเยาวชนครับเขาก็จะช่วยเราประสานงานทำงานร่วมกันได้ครับผมการที่ทำประสบความสำเร็จคือหนึ่งคือสภาเด็กผมคือมีความร่วมใจสามัคคีกันครับอ่าอย่าง คลิปห่วงใยผู้สูงวัยอุทัยธานีครับเป็นคลิปแรกที่ผมส่งเข้าประกวดกันครับแล้วผมได้รางวัล ชนะเลิศครับได้โล่รางวัลมาครับจากท่าน จุติไกรฤกษ์ครับท่านกระทรวงการพัฒนาของความมั่นคงของมนุษย์ครับ
ในเรื่องของประสบการณ์นะครับผมคิดว่าผมได้เรียนรู้อะไรหลายอย่างเลยครับ เป็นอย่างแรกคือเป็นการเรียนรู้ที่เราไม่สามารถหาได้ในห้องเรียน เป็นการทำงานในด้านใหม่ๆคือเราได้รู้จักคนมาก ในการที่ผมได้มาเป็นสภาเด็กเนี่ยผมได้เรียนรู้ การใช้ชีวิตการวางตัวการทำอะไรหลายๆอย่างเลยเพราะว่าเราเนี่ยจะต้องไปเจอคนในหลายๆพื้นที่แล้วก็ในการประชุมครั้งหนึ่งเนี่ยเราไปเจอคนทั้งประเทศเลย เราก็ได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่าง ครับได้เปิดประสบการณ์ของตัวเองในการทำงานในการพูดเป็นคนที่กล้าแสดงแสดงออกมากขึ้นเป็นคนที่กล้าคิดกล้าทำกล้าพูดมากขึ้นครับ
สภาเด็กและเยาวชนนะคะจะทำให้น้องๆมีความสามารถมากขึ้นกล้าคิดกล้าแสดงออกกล้าพูดจริงๆ หนูเป็นคนไม่ค่อยกล้าพูดกล้าแสดงออกแต่ว่าตั้งแต่มาอยู่นี่ก็คือ พูดได้แสดงออกได้แล้วก็มันจะสามารถทำให้เรา ฝึกความเป็นผู้นำความคิดแล้วก็ รู้จักวิเคราะห์แล้วก็ หนูว่ามิตรภาพดีที่สุดใช่การได้มิตรภาพ แล้วก็แบบว่าการทำงานอะไม่จำเป็นต้องแบบว่า ไม่มีการแบ่งชนชั้นวรรณะ ในสังคมของสภาเด็กและเยาวชนจะไม่มีการบูลลี่จะไม่มีการจะเป็นการจัดกิจกรรมหรือว่าการอบรมที่ มีความสุขมากที่สุด ใช่สำหรับที่หนูทำมาหนูรู้สึกว่า มันคือ safe zone อะ ใช่เราสามารถคุยกันได้ทุกเรื่องอย่างหนูอะมีเพื่อนอยู่หลายจังหวัดมากเพราะว่าสภาเด็กอะของประเทศมันก็จะมีหลายจังหวัด ก็คือหนูสามารถไว้ใจเขาได้พูดกับเขาได้ก็คือไปเจอกันเวลากิจกรรมอบรมเราสามารถทำความรู้จักกันได้ทั้งๆที่เราไม่เคยรู้จักกันมาก่อน ก็รู้สึกอุ่นใจกับ วงการอย่างนี้ใช่ค่ะ
เราทำคลิปออกมา แล้วเราก็ไม่ได้คาดคิดเลยนะคะว่า สภาเด็กของจังหวัดเราที่เราทำเนี่ยในเรื่องของการช่วยเหลือผู้สูงอายุอะเราจะได้รับโล่รางวัลในเรื่องของ ช่วยเหลือผู้สูงอายุ ก็คือเราจะเน้นในเรื่องของ ผู้สูงอายุมากมากที่สุดนะคะเนื่องจากว่าเราอยากให้เด็กๆเด็กๆเราสามารถพัฒนาเขาได้ณวันนี้เราพัฒนาเขาได้ตลอดแต่สำหรับผู้สูงอายุวัยที่เขาผ่านมาแล้วเนี่ย เขาไม่ได้พบเจอใครเนี่ยการที่เราพากลุ่มคนเหล่านี้เข้าไปเหมือนคนสองวัยได้มาเจอกันนะคะเขาจะมีความรู้สึกว่า ผู้สูงอายุก็ดีใจปลื้มใจเด็กเข้าไปก็เหมือนได้ไปคุยกับ ปู่ย่าตายายตัวเองนะคะมันจะเกิดแม้ว่าเด็กคนนี้ไม่ใช่ปู่ย่าไม่ใช่ญาติแท้ๆของเขาจริงเนี่ยแต่พอเขามาทำกิจกรรมกับเราบ่อยขึ้นบ่อยขึ้นนะคะพอเวลาเขาเจอกันเขาจะเหมือน เขากอดกันได้สนิทใจเขารักกันเหมือนลูกเหมือนหลานอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงๆ
หนึ่งคำถามอาจไม่ได้มีเพียงหนึ่งคำตอบและบางคำตอบก็ใช้ได้กับบางสถานการณ์ลองวางสถานะความเป็นเด็กความเป็นผู้ใหญ่ลงแล้วแลกเปลี่ยนพูดคุยกันด้วยประสบการณ์และองค์ความรู้ที่มีความต่างคนต่างวิเคราะห์เชื่อมโยงระหว่างประโยชน์ส่วนตนและประโยชน์ส่วนรวมเรียงลำดับความสำคัญหาจุดร่วมว่าในคณะทำงานมีวัตถุประสงค์อะไรต้องการเดินไปในทิศทางไหนเคารพในศักยภาพของแต่ละฝ่ายนำศักยภาพเหล่านั้นมาสร้างความก้าวหน้าร่วมกันยอมรับในความผิดพลาดแก้ไขปัญหาที่ต้นเหตุโดยละทิ้งอคติส่วนตัวผู้ใหญ่ยอมรับว่าแม้ตนเองเคยอยู่ในปัญหาแต่ปัจจุบันคนที่อยู่ในปัญหาคือเด็กและเยาวชนผู้ใหญ่ต้องให้พื้นที่กับเขาในการวาดผังวางแผนว่าอยากให้ปัญหาถูกแก้มาแบบไหนจะทำอย่างไรให้เดินไปถึงความสำเร็จนั้นหากทำได้เช่นนี้ความหวังที่สภานักเรียนและสภาเด็กและเยาวชนที่เป็นกระบอกเสียงที่มีประสิทธิภาพเป็นตัวแทนในการแก้ไขปัญหาและพัฒนาเป็นที่ไว้ใจของเด็กและเยาวชน พร้อมเป็นฟันเฟืองสร้างสังคมที่พัฒนาอย่างแท้จริง หากแนวคิดของเยาวชนสามารถสอดประสานกับผู้ใหญ่ที่มีประสบการณ์ได้อย่างกลมกลืนแล้ว ตัวเด็กเองหรือเยาวชนจะสามารถโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดีได้ในอนาคต สมเกียรติเจริญสะอาดถ่ายภาพ มินสาตราคม เอ็น บี ที North รายงานจากจังหวัดอุทัยธานี